ก้าวหน้าโปร่งใสพิธาเลิมเจเิญรัฐบัญชีรายชื่อพักก้าวไกลวันนี้ผมขอปรึกษาหารือท่านประธานใน3เรื่องดังต่อไปนี้ครับเรื่องที่1คือการทําให้รัฐสภาไทยก้าวหน้าโปร่งใสตรวจสอบได้มีประสิทธิภาพและเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงเรื่องที่สองคือความคืบหน้าการนิรโทษกรรมคดีการเมืองเพื่อความยุติธรรมนิติรัฐ นิติธรรมแก้วิกฤตทางการเมืองและพี่น้องคนไทยที่เห็นต่างไม่ต้องติดคุกไม่ต้องรีภยัยเรื่องที่3คือการแก้ไขกฎหมายเพื่อปฏิรูปกองทัพอันได้แก่ร่างพรบรจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมที่พักก้าวไกลได้ยื่นและได้บรรจุในร่างวาระของสภาแล้วร่างพรบรกฎอายการศึก และร่างพรบการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจากักรซึ่งติดอยู่ที่นายกเพราะถูกตีความว่าเป็นพรบการเงินทั้งหมดนี้เพื่อปฏิรูปกองทัพให้ทันสมัยเป็นของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงทั้งหมดสามประเด็นที่กล่าวมาข้างต้นนั้นไม่ใช่เรื่องอื่นไกล แต่เป็นเนื้อหาในบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ที่พวกเราพักการเมืองต่างๆเคยทำร่วมกันเมื่อวันที่3กรกฎาคม2566หรือวันนี้เมื่อ1ปีที่แล้วพอดิบพอดีโดย MOU ฉบับที่ผมกล่าวนี้ไม่ใช่ MOU จัดตั้งรัฐบาลที่เราทำได้ไม่สำเร็จซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ แต่เป็นเอ็มโอยูฉบับที่เกี่ยวกับการร่วมเสนอชื่อบุคคลเพื่อดํารงตําแหน่งประธานสภาและรองประธานสภาทั้งสองท่านที่ยังดํารงตําแหน่งอยู่ในปัจจุบันพร้อมกับสัญญาในการผลักดันวาระที่ก้าวหน้าเพื่อประชาชนตามสามประเด็นที่ผมได้กล่าวไปข้างตน้นดังนั้น กระผมขอปรึกษาหารือท่านประธานเพื่อฝากไปยังนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีผู้แทนราษฎรรวมทั้งพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้ร่วมผลักดนันตามที่เคยสัญญาไว้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุดด้วยขอความปรุณาท่านประธานด้วยครับพิธาลิมเิญ